มาก
เออเป็นคนละคนแต่เป็นพี่น้องกันค่ะพี่พลอยพี่แพรค่ะ
อืม อืมเรารู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไหมคะ
แต่เราพอจะ รับรู้ถึงปัญหาตรงนี้ไหมคะ
คือได้ยินข่าวแต่ว่ายังไม่ได้คุยอะไรยังไงกับใครเลยค่ะเพราะ
อืม
ว่ามันเพิ่งเมื่อวานใช่ไหมคะอยู่ต่างจังหวัดนี่เพิ่งกลับมาตอนเช้าก็เลยยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยค่ะ พี่พลอยดูเบลค่ะพี่แพรดูหมาก
แล้วทางพี่พลอยไม่มีมาคุยกับ
อ่า
เราไหมคะปรึกษาหรือเรื่อง
คือยัง ยังไม่มีจังหวะได้คุยกันด้วยละค่ะ
อ่า
ช่วงนี้เขาเครียด
ก็ต้องมีนิดนึงอะเนาะแต่ว่าคือด้วยที่เราอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยเออพี่พลอยพี่แพรก็คือน่ารักแล้วก็
อืม
รู้จัก คือไม่ทราบเหมือนกันจริงๆว่าคือปัญหามันแบบเออเกิดขึ้นมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ทันได้ถามเลยค่ะยังไม่ได้คุย
แต่เราก็ได้เห็นภาพแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาส
อืม
ใช่ค่ะยังไม่มีโอกาสได้คุยค่ะ
อืมหลายคนพุ่งเป้าไปที่ผู้จัดการเลยว่าแบบเป็นคนผิดเป็นคนเสี้ยมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะ
ใช่เราคิดว่ามันอาจจะแบบเป็นการเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างงี้กันมากกว่ามั้งคะ
อืม
แล้วกับหมากได้คุยไหมคะกับหมาก
ถ้ามาคุย กับหมากยังไม่ได้คุยค่ะ
อืม
อืมอืม
ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะมีคนบอกมาเหมือนกันค่ะว่าแบบเออมีข่าวนิดหน่อยอะไรอย่าง
อืม
อื
งี้
ม
อย่างเวลาเราทำงานกับเขาเราเคยมีปัญหากันเองไหมคะ
ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะก็ดูแลกันมาค่อนข้างดีค่ะ
อืม โอเค
เห็นใจพี่หมากมากน้อยขนาดไหนครับพี่หมากโดนกระแสโจมตีหนักมากพอสมควร
อ่า
เออก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะคะเพราะว่าเนาะก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เกิดข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
อืม
อืม
จริงๆเหมือนในภาพที่ออกไปหมากดูเหมือนหยาบคายมากจริงเขาเป็นคนอย่างนั้นไหมคะแก้ข่าวให้หมากไหม
ไม่ ไม่หรอกไม่หรอกไม่ เราไม่รู้จริงๆด้วยแหละว่าด้วยปัญหามันเกิดขึ้นจริงๆหรือว่าเป็นการแบบอาจจะพูดเล่นกันหรืออะไรอย่างงี้คือเราก็ยังไม่รู้อะค่ะณจุดนี้แต่ว่าปกติเราก็หมากก็เป็นคนน่ารักค่ะคือทำงานด้วยกันรู้จักกันมานานค่ะ
อืม อืม
อืม